ความน่าสนใจของการแข่งขันรถปิกอัพในเมืองไทย โดยเฉพาะในปี 2024 ที่ผ่านมา หนึ่งในกระบะที่เรามักพูดถึงอยู่บ่อยๆ นั่นคือกระบะ Mitsubishi TRITON โดยเป็นการมาแบบโฉมใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่เฟรมเชสซี เครื่องยนต์ดีเซลใหม่ โครงสร้างตัวถัง รวมถึงการออกแบบดีไซน์ใหม่หมดจด ทำให้เป็นที่น่าจับตาว่าโมเดลใหม่นี้ จะสามารถขึ้นไปเทียบเคียงด้านยอดขายกับ Ford Ranger ได้หรือไม่ หลังจาก Ford ยึดเบอร์ 3 ปิกอัพขายดีในไทยได้หลายปี แต่เอาเข้าจริงกลับไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ เนื่องจากยอดขายของ All New Triton นั้น กลับดิ่งลดลงจนน่าตกใจ และไม่มีท่าทีว่าจะโค่น Ford Ranger ได้แต่อย่างใด และยิ่งไปกว่านั้น หลังจบการขายในปี 2024 Toyota รายงานยอดขายปิกอัพพันใหม่อย่าง Hilux Champ กลับพบว่ามียอดขายทิ้งห่าง Triton มากกว่าเท่าตัว All New Mitsubishi TRITON มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเมืองไทยช่วงกลางปี 2023 ด้วยความที่เป็นปิกอัพพัฒนาใหม่หมด การเปลี่ยนแปลงมีรอบคันนะครับ รวมถึงสมรรถนะและฟีลลิ่งการขับขี่ ถือว่าทำได้ดีกว่าโฉมที่แล้วพอสมควร และขับขี่ดีอันดับต้นๆของกระบะเมืองไทย ทั้งยังมีเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ CN16 ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดไปพร้อมกัน ซึ่งหลายคนก็มีโอกาสได้พิสูจน์มาแล้วนะครับ หากจะหาข้อติก็จะมีเพียงงานออกแบบดีไซน์ ที่ชาวไทยหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าหน้าตาอาจจะยังไม่เข้าตาเท่าไหร่นะครับ จากการเน้นเส้นสายที่มีความเหลี่ยมทุกจุด รวมถึงการออกแบบภายในห้องโดยสารด้วยเช่นกัน และยังมีการพูดถึงในส่วนออปชั่น ที่ดูเหมือนว่ายังไม่จัดเต็มเท่าไหร่อีกด้วย ทางด้าน Toyota Hilux Champ มีการเปิดตัวขายในไทยปีเดียวกันกับ All New Triton แต่จะมาในช่วงไตรมาสที่ 4 นะครับ โดยเป็นการต่อยอดแพลตฟอร์มจาก Toyota Revo เพื่อแตกออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งการวิจัยและพัฒนาเมืองไทยถือว่าเป็นอีกตลาดหลักนะครับสำหรับศึกษารูปแบบการใช้งานของคนไทยที่มีความหลากหลาย และออกแบบให้สามารถต่อยอดในการปรับแต่ง ดัดแปลง เพื่อให้เหมาะแก่การใช้งานของลูกค้าได้มากที่สุด และยังเป็นการกลับมาของชื่อแชมป์หลังจากโตโยต้าเคยใช้ชื่อนี้ต่อท้ายใน Hilux Vigo Champ นั่นเอง นอกจากความอเนกประสงค์ในการใช้งานแล้ว การออกแบบดีไซน์และรูปทรงตัวรถกลายเป็นจุดเด่นของรถโมเดลนี้นะครับ นอกจากลูกค้าจะนำรถไปใช้งานจริงแล้ว ส่วนหนึ่งยังนิยมนำมาปรับแต่งให้มีความสวยงามด้วยนะครับ และถ้าพูดถึงข้อติที่คนไทยกล่าวถึง คงจะเป็นในเรื่องออปชั่นข้าวของติดรถ ที่ดูจะค่อนข้างล้นไปสักหน่อยนะครับ แม้จะเข้าใจได้ว่าโตโยต้าพยายามทำรถให้มีราคาถูกและจับต้องได้ง่ายก็ตาม และด้วยทรงตัวรถที่สามารถนำไปแต่งลุยออฟโรดได้ ทำให้ลูกค้าหลายคนถามหารุ่นขับเคลื่อน4ล้อ ว่าจะมีการเดินเกมในกลุ่มนี้หรือไม่ บางคนนำรถไปแปลงเป็นขับ4ก็มีมาแล้ว สำหรับยอดขายในปี 2024 พบว่าแชมป์อันดับ 1 ได้แก่ Toyota Revo อันดับ 2 Isuzu D-Max และอันดับ 3 Ford Ranger สำหรับปิกอัพยอดขายอันดับ 4 ตกเป็นของ Toyota Hilux Champ 11,743 คัน ก่อนที่ Mitsubishi TRITON จะตามมาอันดับ 5 กับตัวเลข 6,898 คัน จากจำนวนยอดขายดังกล่าว พบว่า Triton ตามหลังมากถึง 4,845 คัน หากนับเฉพาะปิกอัพ 2 โมเดลนี้ สัดส่วนของ Mitsubishi TRITON อยู่ที่ 37% แต่สำหรับ Toyota Hilux Champ มีสัดส่วนมากถึง 63% เลยนะครับ ทั้งๆที่ Hilux Champ มีการจำหน่ายเฉพาะตัวถังตอนเดียวเท่านั้น แต่ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะ Hilux Champ มีราคาถูกกว่าด้วยนะครับ คือเริ่มต้น 400,000 กว่าบาทเท่านั้น ส่วนตัวแพงสุดเกือบ 600,000 บาท แม้ว่ารถทั้งสองโมเดลดังกล่าว จะมีการเจาะกลุ่มลูกค้าและการใช้งานที่ต่างกัน ซึ่งนำมาสู่ตัวเลขการขายแตกต่างกันนั้น แต่นั่นก็แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของปิกอัพเวอร์ชันใหม่จากโตโยต้าและความเคลื่อนไหวจากการเดินเกมของมิตซูบิชิ ซึ่งกระบะไทรทันเริ่มมีทิศทางการขายที่ดีขึ้นในช่วงไตรมาสที่ 3 และ 4 ของปีที่แล้ว คาดว่าการขายที่กำลังเพิ่มขึ้นนั้น จะส่งผลมาถึงปี 2025 นี้เช่นกัน จับตาว่ากระบะทั้งสองรุ่น จะมีการเดินเกมต่อไปอย่างไรในปีนี้ ทุกคนสามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้นะครับ